ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 นะคะ หนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มาพ้อกันไวเด้อจ้าเด้อตอนแรกแอดมิน จะลงให้ตอนยามมื้อเช้าเนาะจ้าเนาะแต่ว่าแอดมิน ลงเลยดีกว่าอัดคลิปแล้วแอดมินก็จะลงให้เลยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่า มื้อวันอาทิตย์ แอดมิน จะไปงานเลี้ยงเพิ่นเนาะจ้ะเนาะไปงานเลี้ยงเพิ่นจะไปแต่เช้าแอดมินจะบ่มีเวลามาลงให้เนาะจ้ะเนาะ ไปเช้าฮอดค่ำเลย คลิปนี้แอดมินลงไวเด้อจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยก็สวัสดีทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ FC เก่า FC ใหม่สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้น้ำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับท่านใดสนใจสั่งสบู่กับครีมเนาะจ้าเนาะสบู่กับครีมโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะทักไลน์ ID NOO1599 นะคะ แต่ว่าถ้ามื้ออื่นสำหรับท่านใดจะโทรมาสั่งของ อย่าฟ้าวโทรมาก็ได้เด้อจ้าเด้อหรือว่าจะทักไลน์มาไว้ได้แจ้งชื่อที่อยู่ไว้ได้เนาะจ้าเนาะแต่ว่ามื้ออื่นถ้าโทรมาแอดมินน้อยอาจจะบ่ได้รับโทรศัพท์เนาะจ้าเนาะ บ่มีเวลารับเนาะจ้าเนาะเพราะว่ามื้ออื่น ไปงานแต่งเพิ่นมันก็จะเสียงดังมันก็จะมีเสียงดังคนหลายเนาะจ้าเนาะ เอาเป็นว่าถ้าท่านใดจะสั่งสบู่ก็ให้ทักไลน์ หรือว่าจะรอมื้อวันจันทร์ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าสำหรับท่านใดทักไลน์เป็นก็ทักเข้ามาแจ้งที่อยู่ไว้ทางไลน์ได้เลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะ เบิ่งผลฮานอยมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะสำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ มาอยู่เด้อจ้าเด้อมาอยู่แต่ว่าแอดมินหนูน้อยเน้นเจาะไม่เข้านะคะเน้นเจาะไม่เข้า สำหรับเด็ก เลขเด่นเลขล่อง มาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเลขในตารางบ่มีคู่จับ เข้าที่ชุดกัน97รอบพิเศษรอบเดียวนะคะ เมื่อวานเข้ารอบเดียวรอบพิเศษเด้อจ้าเด้อมีท่านใด ได้บ่น้อเมื่อวานนี่เข้ารอบพิเศษอีกแล้วนะจ้าเนาะบ่แม่นชุดเด่น เข้าที่ชุดกันเนาะจ้าเนาะเข้าที่ชุดกันบ่แม่นชุดเจาะ สำหรับมื้อนี้ไปเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า มื้อนี้มาไวไปไวเด้อจ้าเด้อเลขในตารางวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เลขในตารางวันนี้นะคะ1 2 6 7 8 9นะคะ เด่น1และรอง2นะคะ เลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ VIP นะคะ ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะคือแอดมินเคยได้บอกไว้นั่นเด้อจ้าเด้อ ถ้า ได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ บ่ได้เข้า3รอบซุมื้อเด้อจ้าเด้อบ่ได้เข้า3รอบซุมื้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ1 2 1 6 1 7 1 8 1 9 2 6 2 7 2 8 2 9นะคะต่อไปจับวินชุดกันนะคะ6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 8 9นะคะ ต่อไปจะเป็นชุดเน้นเด้อจ้าเด้อ6ชุดเน้นคือเก่าเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ มาไวไปไวเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ